พี่สาวของฉันถูกบังคับให้เข้าเล่นเกมสยองขวัญอย่างนั้นหรอ ทำไมนายถึงพูดแบบนั้นกันล่ะ การถูกบังคับให้เข้าเล่นเกมสยองขวัญมีเหตุผลสองอย่าง เหตุผลแรกคือกำลังจะตายด้วยสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด เหตุผลที่สองคือการถูกเลือกโดยเกมสยองขวัญ ซึ่งจะมีการส่งสารแจ้งเตือนล่วงหน้า การบังคับเข้าเล่นเกมสยองขวัญ สองถึงสาม วัน ประเภทแรกนั้นค่อนข้างหายากนะ นายก็เป็นแบบนั้น ประเภทที่สองพบได้เยอะกว่า เมื่อจำนวนผู้เล่นเข้าร่วมไม่เพียงพอ เกมสยองขวัญจะสุ่มเลือกมนุษย์และบังคับให้พวกเขาเข้าร่วม พี่สาวของนายจะถูกส่งเข้าไปในเกมสยองขวัญ การถูกบังคับให้เข้าเล่นจะถูกสุ่มความยากของเกม และแม้ว่าเกมจะมีกลไกป้องกันตัว แต่ก็อาจจะเสียชีวิตได้ จุดประสงค์ของหวังซุนที่มาที่นี่เพื่อสอนพี่สาวฉันสินะ ฟังจากการสนทนาของพวกเขาดูเหมือนว่าหวังซุนจะไม่ได้มาสอน แต่จะมาช่วยพี่สาวนายมากกว่า สามารถช่วยได้อย่างนั้นหรอ มนุษย์คนนั้นมีอุปกรณ์ที่สามารถช่วยในการถ่ายทอดคำสาปได้ ถ้าถ่ายทอดคำสาปให้ตัวเองก่อนเกมสยองขวัญจะเริ่มขึ้น ก็สามารถเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นได้ ฉันเคยเห็นอุปกรณ์แบบนั้นมาก่อน แต่ว่าราคาของมันไม่ใช่ถูกๆเลยนะ ฉันไม่รู้ว่าพี่สาวของนายใช้เงินไปมากเท่าไหร่กับเรื่องนี้ พวกเขาจะเริ่มลงมือกันตอนไหน น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะ ฉันคิดว่ามีทางออกแล้วล่ะ น่าจะเป็นเสี่ยวซุน ฉันจะไปรับเธอก่อนนะ น้องชาย เราเจอกันอีกแล้วนะ วันนี้ดูหล่อมากกว่าเมื่อวานอีกนะ เสี่ยวชุนเข้ามาเร็ว ผมได้ยินว่าคุณจะมาที่นี่วันนี้ ผมก็เลยเปลี่ยนชุดน่ะ พี่สาวจะแนะนำพี่หวังซุนให้ผมงั้นเหรอ เจ้าน้องบ้าเอาอีกแล้วสินะ เจ้าเด็กบ้านี่ ไม่มีปัญหาหรอกนะ ฉันก็ยังโสดอยู่ ว่าแต่น้องชายเธอจะได้ใจฉันไหมนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะ วันนี้เธอบอกว่ามีอะไรจะให้ฉันดูไม่ใช่หรอ ใช่แล้วเสี่ยวชุนตามฉันมาสิ ส่วนนายรออยู่ตรงนี้นะ รอเฉยๆเข้าใจไหม เข้าใจแล้ว เสี่ยวชุน เธอจะไปแทนฉันจริงๆอย่างนั้นหรอ ฉันรู้สึกแย่มากเลย ทั้งๆที่ปัญหานี้เป็นของฉัน แต่เธอต้องมาเดือดร้อนแทนฉัน มันไม่ดีเลย พวกเราสนิทกันมานานหลายปีแล้ว แล้วเธอก็ช่วยฉันเอาไว้มาก อะไรที่ฉันช่วยเธอได้ฉันก็อยากช่วย ฉันน่ะคุ้นเคยกับเกมสยองขวัญมากกว่า เพราะงั้นไม่ต้องเป็นห่วงอะไรหรอกนะ อย่าคิดมาก แค่รอฉันกลับมาก็พอแล้วล่ะ ตอนฉันกลับมาอย่าลืมเลี้ยงข้าวเย็นฉันด้วยล่ะ ในกล่องนี้คือเครื่องถ่ายโอนคำสาปใช่ไหม มีวิธีปลดล็อกรหัสหรือเปล่า แน่นอนว่ามีวิธี แต่นายจะไปแทนพี่สาวจริงๆหรอ แม้ว่าหวังซุนจะมีประสบการณ์ แต่ว่าเกมสยองขวัญนนั้นไม่แน่นอน และเธอก็เป็นพี่สาวแท้ๆของฉัน จะให้คนอื่นมาช่วยแก้ปัญหาไม่ได้ ว่าแต่แล้วมันใช้ยังไง ในนี้จะมีข้อมูลของพี่สาวนายอยู่ ลบข้อมูลออกแล้วใส่ข้อมูลของนายแทน ถ้าเสร็จแล้วก็กดปุ่มสีแดงเพื่อเข้าสู่เกมสยองขวัญ ทำแค่นี้ก็พอแล้วใช่หรือเปล่า เรียบร้อย ฉินนัว เขา เขาเข้าสู่เกมสยองขวัญแทนเธอ ยินดีต้อนรับการกลับมาสู่เกมสยองขวัญ กลับมาแล้ว ดูเหมือนว่าครั้งนี้จะมีแค่ฉันคนเดียวงั้นสินะ ครั้งนี้เป็นเกมสยองขวัญที่ต่างกันออกไป ชื่ออพาร์ตเมนต์นองเลือด จำนวนผู้เล่น เจ็ด ผู้เล่นจะอยู่ในอพาร์ตเมนต์ในฐานะแขก และระยะเวลาที่เช่าในอพาร์ตเมนต์จะถูกตัดสินโดยตรงเมื่อออกจากเกม ภารกิจในฐานะสมาชิกผู้อยู่อาศัย ความสุภาพสำคัญมาก ต้องสร้างความสัมพันธ์กับผู้อยู่อาศัยในละแวกใกล้เคียง หากได้รับความชื่นชอบจะได้รับคะแนนพิเศษ หมายเหตุมีฆาตกรซ่อนอยู่ในอพาร์ตเมนต์ซึ่งฆ่าคนไปแล้วทั้งหมด ยี่สิบสาม คน หากหาฆาตกรพบก่อนจบเกม จะได้รับรางวัลพิเศษสูงสุด หมายเหตุเนื่องจากเป็นการเช่า คุณจะต้องจ่ายเงินค่าเช่าด้วย หากไม่มีเงินจ่ายสามารถดูแลแขกคนอื่นเพื่อรับทิปพิเศษได้ กลไกป้องกันผู้เล่นแต่ละคนจะได้รับเหรียญพิเศษ หนึ่งเหรียญเพื่อช่วยฟื้นคืนชีพได้หนึ่งครั้งในเกมสยองขวัญ หมายเหตุหลังจากที่ตายไปแล้วหนึ่งครั้ง ผู้เล่นสามารถเลือกได้ว่าจะเล่นเกมต่อหรือว่าออกจากเกมสยองขวัญ เมื่อเลือกแล้วจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้อีกแล้ว เวลาที่เล่นเกมนี้คือ สิบ วัน และอัตราส่วนต่อเวลาภายนอกคือ สิบต่อหนึ่ง ครั้งนี้เกมสยองขวัญดูจะยากกว่าเดิมมาก แต่ด้วยกลไกป้องกันตัวเอง เท่ากับแต่ละคนจะมีชีวิตสองครั้ง ซึ่งช่วยให้อุ่นใจมากขึ้น ไม่รู้ว่าพวกหุ่นไล่กาที่ฉันได้มาก่อนหน้านี้ จะใช้ที่นี่ได้ด้วยไหม ถ้ามันใช้ได้ผลแล้วก็ เท่ากับว่าฉันจะมีสี่ชีวิต แบบนี้ก็ชิวๆเลยสิ ถ้าจะได้คะแนนเต็มก็ต้องตามหาฆาตกรโดยใช้เวลา สิบ วัน และแม้จะทำไม่สำเร็จ แต่ก็ยังออกจากเกมสยองขวัญได้ ไม่มีการรับประกันว่าฆาตกรจะปรากฏตัวออกมาให้จับซะด้วย หมดเวลาเตรียมตัว ผู้เล่นที่ยังไม่ได้ตั้งชื่อในเกม กรุณาตั้งชื่อและยืนยันตัวตน ชื่อในเกมงั้นเหรอ ใช้ชื่อว่าผีร้ายก็แล้วกัน ผีร้าย ผู้เล่นผีร้ายลงทะเบียนสำเร็จ กำลังเข้าสู่เกมสยองขวัญแล้วสินะ